Coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ Lady Wow
Lady Wow เพราะความสาวจะไม่ไปจากคุณแน่นอนค่ะ
และวันนี้อยู่กับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะเชอรี่วรัชยาสายสังค่ะ
ทิพย์ทิพวรรณซาตังค่ะ
แน่นอนเลยวันนี้ทีมเขาบอกว่าความสาวนี่จะไม่ไปจากคุณคือเป็นเรื่องจริงใช่บางคนนอนกลางคืนไงทิพย์บางคนนอนกลางคืนรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมเหมือนข้อมูลของเราที่เขาบอกมาเนี่ยเหงื่อออกตอนกลางคืนแล้วก็รู้สึกตัวบ่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็คันตามเนื้อตามตัวเหมือนมีมดเนี่ยมาไต่ตัวเราตลอดเวลาเลยบางคนคิดว่าเป็นไรไงตัวไรไต่ตามตัวใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นสัญญาณนะคะที่ทำให้เรารู้ว่าความชรามาเยือนเราแล้วด้วยแหละนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนอายุมากๆเนี่ยนะคะก็จะเขาเรียกว่าอะไรกั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่และที่สำคัญสัญญาณที่10สุดท้ายค่ะอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายซึมง่ายนั่นเองค่ะ
อืม อืม ใช่ อ่า อืม ใช่ อืม อ่า อ่า ใช่แล้วค่ะ แต่ว่านะคะเรื่องราวตรงนี้เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกหนึ่งช่วงกับช่วง
อืม ใช่
Lady Update นะคะ เรามีเรื่องราวดีๆค่ะ จะมาอัปเดตคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงสัญญาณเตือนภัยนี่แหละ เราจะมาพูดย้ำกันอีกนะคะ
แน่นอนค่ะ
Coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the
กลับมาในช่วง Lady Update นะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ เราจะมาอัปเดตข่าวสารดีๆนะคะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์สมุนไพร
อืม
Sun Clara ค่ะ ซึ่งเขาก็ได้มีการเปลี่ยนโฉมไปแล้วนะคะใน
ใช่แล้วค่ะ
เดื อนพฤษภาคมที่ผ่านมา
คือต้นเดือนที่ผ่านมานี่แหละเขาเปลี่ยนรูปโฉมใหม่แต่ที่สำคัญนะคะก็ยังถือว่าเป็นสูตรดั้งเดิมเหมือนเดิมแต่พิเศษไปกว่านั้นก็คือในส่วนของรูปแบบคือโฉมใหม่แล้วเนี่ยในส่วนของตัวข้างในสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนเลยละค่ะ
ถูกต้อง สมุน ใช่แล้วค่ะ เพราะเขาเพิ่มนะคะ ส่วนผสมเข้าไปเพื่อที่จะช่วยบำรุงร่างกายของเรานะคะ ให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผิวพรรณเนี่ยกระจ่างสดใสมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
คือต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Sun Clara ไม่ใช่ยานะคุณผู้ชมคะบางคนเข้าใจผิดไงเป็นยาต้องช่วยรักษาได้อย่างนี้จริงๆเปล่าค่ะคุณผู้ชมคิดผิดนะคะเชอรี่ต้องบอกเลยค่ะว่าในส่วนของนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม
Sun Clara เนี่ยเป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยบำรุงนะคะในส่วนต่างๆของร่างกายของคุณโดยเฉพาะภายในของคุณผู้หญิงเนี่ยให้ดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของมดลูกต่างๆนะคะที่หย่อนยานไม่กระชับนะคะส่วนบริเวณร่างกายเนี่ยไม่เต่งตึงหย่อนคล้อยต่างๆเนี่ยนะคะก็จะกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่านะคะเรามาดูข่าวสารอัปเดตกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เราเก็บไว้นะคะ
ค่ะ
คือเราอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าณตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์สมุนไพร Sun Clara เขาได้นะคะมีการเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ มาเป็นกล่องสีส้มจากปกติจะเป็นกล่องนี้
ใช่แล้วค่ะ ปกตินะคุณผู้ชมค่ะฉันให้คุณผู้ชมดูก่อนเลยนะคะให้กล้องจับมาเลยว่าโฉมเดิมรูปโฉมแบบเดิมเนี่ยก็คือกล่องนี้นะคะสีก็จะออกม่วงๆนิดนึงนะคะแล้วก็แดงๆนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีตัวของนี่ผู้หญิงคนนี้นะคะอยู่ทางมุมขวากล่องนะคะแต่ผลิตภัณฑ์ Sun Clara โฉมใหม่ของเรา นะคะตัวนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Sun Clara รูปโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม สังเกตง่ายๆค่ะคุณผู้ชมคะสังเกตนะคะในเรื่องของกล่องง่ายนิดเดียวกับทิพย์ค่ะ
ง่ายมากอ่ะคุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดใครที่มีอยู่นะหยิบออกมา หยิบออกมาค่ะออกมาดู
สังเกตดูเลย
ว่านะคะหนึ่งเลยเนี่ยจะมีรูปผู้หญิงสาวสวยหุ่นดีหน้าอกบึ้มบึ้มยืนอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยให้เราสังเกตได้ง่ายๆค่ะ เมื่อเรานะคะพลิกซ้ายพลิกขวานะคะ จะเกิดเป็นภาพ3มิติ แล้วจะเกิดเป็นตัวสะท้อนออกมาและด้านในจะมีพิมพ์คำว่า Sun Clara
ใช
แล้วตั่วนะคะของนางแบบที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ จะพิมพ์ด้วยภาพที่นูน ตัวหนังสือก็เช่นกันค่ะ Sun Clara นะคะ ก็จะพิมพ์เป็นภาพนูนออกมานะคะ เป็นตัวหนังสือนูนออกมา
ใช่ค่ะ คือมองง่ายๆ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นไม่ถึงขั้นแบบต้องเอาแว่นขยายมาส่องไม่ต้องขนาดนั้นเอ๊ะเป็นภาพสามมิติใส่แว่นตาสามมิติหรือเปล่าไม่ต้อง
ใช่ ไม่ต้อง เอ้ย ไม่ต้องไม่มันไม่ใช่ภาพยนตร์
<laughs> มองตาเปล่าก็เห็นอ่ะอย่างที่บอกไปรายละเอียดตรงนี้ดูง่ายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญอย.เป็นสิ่งที่สำคัญนะ
ถูกต้องเลขที่อย.เดี๋ยวให้กล้องซูมมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยเพื่อความมั่นใจของคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูในเรื่องของเลขที่อย.สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่านี่เลยเลขที่อย.ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ใต้กล่องของเราตัวนี้นะคะ เป็นเลขที่อย.เดิมนะคะ ที่หลักที่แบบว่าเขาเรียกว่าสูตรเดิมของตั้งแต่จดทะเบียนมาครั้งแรกเลย
ค่ะ
ก็ยังใช้เลขที่อย.เดิม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะ 13-1 นะคะ-06950-1-0015 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าใครที่ต้องการเพิ่มความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์สมุนไพร Sun Clara ของเรานะคะโทรไปเลยค่ะ
ค่ะ 1556
1556 ใช่ไหม
ก็สามารถ 1556 นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นสายด่วนของอย.
ใช
คุณผู้ชมสามารถไปตรวจสอบได้เลยว่าเลขที่อย.ที่คุณผู้ชมถืออยู่ในมือเนี่ยเป็นเลขที่อย.ที่มีตัวตนอยู่จริงไหมนะคะ
่ ใช
เป็นของผลิตภัณฑ์ของหรือสินค้าตัวนี้ตัวจริงไหม
่ Sun Clara หรือเปล่า ใช่
1556 โทรไปตรวจสอบได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วนะคะ อย่าลืมแล้วกันนะคะ หาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ช่วยดูแลสุขภาพของเรานะคะ จากภายในสู่ภายนอกดีกว่า แล้วผิวพรรณของคุณจะออกมาเป็นผู้หญิงที่
ค่ะ
perfect มาก และที่สำคัญเนี่ยเวลาเราไปไหนมาไหน ไม่ว่าจะเป็นลุกนั่งเดินนอนอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง จะเกิดความมั่นใจทันทีนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณเนี่ยมีความมั่นใจทุกสิ่งทุกอย่างออกมา
ค่ะ
perfect สุดค่ะ
ถูกต้องอ่ะอันนี้คุณถือหนังสือพิมพ์มาทำอะไรคะ
ก็จะบอกว่านะคะ คือผลิตภัณฑ์ Sun Clara ของเราเนี่ยได้ลงหนังสือพิมพ์
อ๋อมาจากไทยรัฐนั่นเอ่งนะคะ
นี่ ไทยรัฐ ใช นี่เขาบอกด้วยนะคะว่าประกาศ Sun Clara เนี่ยเปลี่ยนโฉมแล้ว
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทางบริษัทของเรานะคะ เมื่อในขณะนี้เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ซันคา
Sun Clara เนี่ยนะคะ มีการปลอมแปลงกันเยอะมาก ลอกเลียนแบบเยอะมากในท้องตลาดนะคะ จึงเป็นห่วงความปลอดภัยกับผู้บริโภคนะคะ จึงได้มีการเปลี่ยนโฉมออกมาใหม่นะคะ ดูซินะคะว่าผู้ที่ลงทุนหรือว่าปลอมเนี่ย
อยากจะลอกเลียนแบบเนี่ยนะ
จะเริ่มดูนะคะ
<laughs> จะคุ้มไหมเนี่ยถามก่อนนะเพราะว่าการที่เขาทำกล่องขึ้นมาหรือว่าแพ็กเกจใหม่ขึ้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ย
เออ เออ ใช่จะคุ้มไหม เออ
มันค่อนข้างที่จะละเอียด
ใช่ค่ะ
ต่อให้คุณทำแค่ไหนยังไงมันก็ไม่เนียนถ้าคนที่เขาเป็นแฟนคลับ
อืม ใช่
Sun Clara ตัวจริงนะคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของตลาดวิเคราะห์ก็เช่นเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนิดนึงนะคะในส่วนของบริษัท
อืม
Natural Herb Industry ของเราเนี่ยบริษัทนี้เป็นผู้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Sun Clara ค่ะอย่างที่บอกไปว่าของปลอมนะคะหรือลอกเลียนแบบมาเยอะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาจึงต้องเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ขึ้นมาอย่างที่เราให้คุณผู้ชมดูก็คือนะคะเป็นกล่องสีส้มนะคะแล้วก็ให้ดูความแตกต่างเรียบร้อยแล้วนะคะว่าในส่วนของตัวหนังสือก็นูนขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็รูปภาพต่างๆที่เป็นตัวพรีเซนเตอร์ของสินค้าเนี่ยก็นูนขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นภาพ3 มิตินั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อ่านะคะ
และต้องบอกว่าเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะเขาเริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมก็คือต้นเดือนที่ผ่านมาใครที่ไปเจอก่อนหน้านี้ไม่ใช่นะจ๊ะต้องบอกก่อนเลยเพราะเขายังไม่วางขายเขาเพิ่งเปิดตัวเอง
ใช่ อ่า เออ เปิดตัวเออนะคะอ่ะยังไงก็ต้องเลือกดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะแม้เราจะหาอะไรดีๆมาช่วยดูแลสุขภาพภายในของเราทั้งทีเราก็ต้องหาอะไรที่ถูกต้องตามอย.นะคะถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นอย่างที่เชอรี่บอกเรายังสามารถโทรเข้าไปหาอย.ได้
นะคะ ค่ะ ใช่ ใช่ก็โทรไปร้องเรียนได้ไงเพราะว่าในถ้าบางคนเขารู้สึกว่าเอ๊ะเลขที่อย.
ใช่ อืม ค่ะ
ที่ฉันมีอยู่เนี่ยมันจริงไหม
อ่ะ
ถ้ามันจริงเนี่ยแล้วมันเกิดผลข้างเคียงเกิดเอฟเฟกต์เนี่ยเราสามารถร้องเรียนได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมคะสามารถที่จะติดตามรายการของเรานะคะตลอดทุกช่วงรายการเลยเพราะว่าในช่วงหน้าทุกท่านห้ามพลาดเลยค่ะ
ใช่ โอ้โหต้องบอกเบรกหน้าสาวๆวัยทองหลายท่านที่นั่งรออยู่หน้าจอทีวีตอนนี้เนี่ย
อืม ตาเป็นวาว
อุบไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเบรกหน้ามาเจอกันว่าเอ๊ะเกี่ยวอะไรกับคนวัยทองเดี๋ยวกลับมาค่ะ
<laughs> เออ โอเค อ่ะ
เพื่อนๆ หลาย ๆ คนทักว่าทำไมซันถึงดูดีขึ้น คำตอบเดียวของซันคือ Sun Clara กล่องนี้ค่ะ Sun Clara สมุนไพรแท้100%ทานแล้วหน้าใส ผิวพรรณขาวขึ้น ช่วยปรับฮอร์โมนกระชับภายใน ปรับสมดุลของร่างกาย ทานแล้วนะคะทำให้รูปร่างฟิตบนฟิตล่างทำให้ซันสวยขึ้น และรูปร่างดีขึ้นอย่างนี้ไงคะ Sun Clara ของแท้โฉมใหม่ กล่องสีส้มสดใสใช้ไรกว่าเดิม ต้องมีน้องซันเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นนะคะ ของแท้ต้องผลิตจากบริษัท Natural Herb Industry จำกัด หมายเลขอย. 13106950100015 ข้อสุดท้าย ลายน้ำที่อยู่บนกล่องต้องมีมาตรฐาน GMP และเครื่องหมายฮาลาลรับรองคุณภาพด้วยค่ะ ต้อนรับแพ็กเกจใหม่สีส้มสดใสค่ะ จากปกติ 2 กล่องในราคา 2,200 แต่ตอนนี้นะคะ ให้ไปเลยค่ะ 2 กล่องในราคา 1,300 บาทเท่านั้นค่ะ โทรเข้ามานะคะ 50 สายเท่านั้นนะคะ ภายในรายการนี้ค่ะ เพื่อรูปร่างและสุขภาพที่ดีของคุณ อย่าลืม Sun Clara กล่องนี้นะคะ Sun confirm ค่ะ I'm coming home. Tell the world I'm coming home.
กลับมาช่วงนี้ค่ะ
Let
อยู่กับ Lady ว่าเพราะความสาวจะไม่ไปจากคุณค่ะ กับช่วง โอ้โห Lady ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะแขกรับเชิญของเราก็นั่งอยู่ข้างเราด้วย
เป็นใครไปไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่าเธอคนนี้นะคะ เป็นผู้หญิงที่เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งสาวอยู่ในตัว เพราะว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริง ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อรักนะคะ ชื่อพัสิตาทันชัยวรวัฒน์ค่ะ
อ
โอ๋
อพี่รักนี่มี
้
ค่ะ
ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรอยู่คะ
เดิมทีก็คือพี่ทำงานบริษัทมาก่อนนะคะ
อ่าค่ะ
แต่ว่าช่วงที่ทำงานบริษัทก็จะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็คือปกติพี่
อืม
อืม
ก็จะเป็นปวดประจำเดือนมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
อ่า
ตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โอ้ตั้งแต่แบบสมัยสาวๆเลยใช่ไหมอ๋อพี่เจ็บปวดไหมเวลาที่หนูบอกว่าสมัยสาวๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ฮะ
<laughs> แซวเล่นพี่รัก
ไม่ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่ค่ะค่ะ
ตอนนี้สาวสาวจริงอืม
ค่ะก็คือทำงานบริษัทมันต้องเข้าออกตรงเวลาใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
แล้วพี่ก็จะลางานบ่อยไงคะเหมือนว่าประจำเดือนมาแต่ละครั้งก็ปวดท้องมากไม่สามารถไปทำงานได้เลยก็ต้องโทรลางานแล้ว
ค่ะ อ่า ก็ต้องลาใช่ไหมคะ
ก็ทุกเดือน
อืม
อืม
คือถ้ารักโทรมาก็คือก็ ปวดท้องเมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อ๋อ
ก็ปวดมากจนต้องผ่าตัดนะคะต้องผ่าตัดเพราะว่าเขา
อุ้ย
อืม
ตรวจเจอเป็นซีสต์นะคะเป็นช็อกโกแลตซีสต์ด้วยอะค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ค่ะผ่าตัดมาพี่ก็เขาคิดว่าผ่าตัดออกมาแล้วจะหายใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
แต่ออกมาแล้วก็ยังปวดท้องอะไรเหมือนเดิม
ก็ยังหนักเหมือนเดิมคือพี่รักบอกว่าบอกงี้เวลาพี่โทรไปออฟฟิศพี่นะ
ก็เลยต้องค่ะใช่ ค่ะ
คือฝ่ายบุคคลเขารู้เลยว่ารักลาอะไร
เขารู้ละ ใช่ใช่
<laughs>
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
อุ้ยคือปัญหาสุขภาพทุกๆอย่างเนี่ยโอ
ใช่ ค่ะ
อืม
เคพี่อาจจะไม่มีเรื่องอื่น
ใช่
ใช่
แต่ว่าพี่จะมีเรื่องประจำ
เกี่ยวกับมดลูกเลยกับค่ะใช่
อ๋อ
อ๋อก็
ค่ะ
เป็นประจำเดือนมดลูกหรือว่าภายในของเราเออ
โรคผู้หญิงเลยแหละ
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องบอกแล้วคือหลังจากที่คุณหมอตรวจว่าเอ๊ะคุณรักคุณเป็นช็อกโกแลตซีสต์นะหลังจากนั้นคุณหมอให้ผ่าตัดใช่ไหมคะพอผ่าตัดเสร็จเนี่ยผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับตัวเรามีอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ ผ่าตัดออกค่ะ ก็คือผ่าตัดครั้งแรกก็ยังทำงานอยู่
อืม
อ่า
นะคะตอนนั้น
อืมอืม
คราวนี้สุขภาพมันเหมือนผ่าตัดออกมามันก็ยังเจ็บท้องเหมือนเดิมแล้วเข้าใจว่าผ่าออกไปแล้วมันจะหาย
อ่า อ๋อแล้วคุณหมอเขาการันตีให้เราไหมคะว่าหลังจากผ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่าแบบระบบภายในเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปกติหรือว่าจากที่ปวดประจำเดือนอาจจะ
แต่มันไม่หายนะคะมันก็ยังปวดท้องเหมือนเดิมใช่
เออ
หายปวดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเราไหมคะพี่รัก
ไม่ได้บอกค่ะแต่ว่าพี่ก็เข้าใจว่าผ่าไปแล้วมันน่าจะดีขึ้นคราวนี้ก็คือมันก็ยังปวดท้องมากขึ้นจนพี่ต้องแบบ
อ๋อ
ตัดสินใจลาออกจากงานค่ะแล้วก็เปลี่ยนอาชีพคราวนี้ก็มาเรียนทำผมมาเรียนในด้านเสริมสวยอย่างเงี้
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่า
ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือพอเข้ามาตรงนี้ก็ยังปวดท้องอยู่
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ไปผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้ง
อุ้ย
อ๋อผ่าตัดรอบที่สอง
ที่สอง
อุ้ยแสดงว่า
ใช่
โอ้โห
พี่รักนี่ต้องผ่าตัดเกี่ยวกับไอ้เรื่องผู้หญิงนี่
สองครั้งเลยค่ะ
มดลูกนี่สองครั้งเลยอ่ะแล้วหลังจากการ
ใช่ค่ะ
อืม
ผ่าตัดครั้งที่สองแล้วคือเป็นยังไงคะ
ผ่าตัดครั้งที่สองเนี่ยหมอเขาก็บอกมาเลยว่า ผ่าตัดปีกมดลูกออกทั้งสองข้างแล้วคุณจะไม่สามารถมีประจำเดือนได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าประจำเดือนที่มา
อืม อ๋อ
โอ
อ๋อ
ทัน้ ทานกล่องแรกเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้1 เดือนก็คือประจำเดือนมาก็เลย
อืม
ก็เป็นช่วงที่หมอนัดพอดีกลับไปก็เลยไปถามหมออยู่คำนึงว่าหมอคะไหนหมอบอกว่าหนูจะไม่มีประจำเดือนแล้วไงคะ
ค่ะ เออแล้ว
เออ
นี่
ทำไมอยู่มันแดงเถือกมาเลยอ่ะ
เออเออ อ้า
แล้วนี่ประจำเดือนแล้วนี่หนูมีแบบมีเลือดออกมาอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ
อ่า
คืออะไรมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
เขาก็บอกมีก็ดีแล้วเขาพูดอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เราก็เอาแล้วทำไมให้คำตอบแค่นี้
อ้าวแล้วทำไมตอนแรกสันนิษฐานน่ะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
บอกมาเลยว่าเอ๊ะคุณผ่าตัดรอบสองนี่คุณจะไม่สามารถมีประจำเดือนแล้วนะแต่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เออ
พอมาทาน Sun Clara ต้องบอกว่าพี่รักเขาทานสูตรเดิมนะคะก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือทานรูปโฉมเก่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้พี่รักทานมากี่ปีแล้วคะ
พี่ทานเมื่อปีที่แล้วค่ะค่ะ
เมื่อปีที่แล้วก็รูปโฉมเดิมใช่ไหมคะ
อ๋ออ่า
ใช่ใช่ค่ะ
พอทานเท่านั้นแหละคุณหมอตกใจเลยแหละ
ก็จะครบปีแล้วค่ะใช่แล้วหมอ
เออ
อืม
ตอบอย่างนี้พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ บางทีหมอก็ไป ให้ความหวังอะไรมากก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
พี่ก็เลยกลับมาก็ไม่ได้รับยาอะไรจากเขาเลยค่ะก็บอกประจำเดือนมาปกติไม่มีอะไร
อ๋อ
อ๋อ
แต่อย่างเขาตรวจเพราะว่าต้องกลับไปตรวจภายในอีกครั้งไงคะเขาตรวจก็ไม่เจออะไรไม่มีอะไรผิด
อืม
อืม
ปกติ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ก็ค่ะค่ะ
อ่ะอ่าอ่ะแล้วอย่างนี้คือหลังจากที่เราไปหาหมอแล้วประจำเดือนเรามาเนี่ยเราได้บอกคุณหมอไหมแล้วหรือว่าคุณหมอได้ถามไหมว่าไปกินอะไรมาหรือ
ค่ะ ค่ะ
อ่าไปทำอะไรมา
เปล่าทำเออไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย
พี่รักแบบตัดสินใจบอกไหมคะ
ก็
เออ
ไม่หมอไม่ได้ถามนะ
อ่า
ค่ะใช่
อ๋อก็คือไม่ถามแต่เขา
ค่ะไม่ได้ถาม
เอ๊ะถ้าหนูเป็น
ก็บอกว่ามาก็ดีแต่ว่าตอนที่ไปครั้งที่สองนี่คือของประกันสังคมนะก็ไม่
เออ
อ๋อ
ได้ว่านะคะแต่หมายถึงว่าคิวเขาก็รอนานแล้วก็เขาอาจจะแบบ
อ่า เหนื่อยหน่อยอาจจะทำงานเยอะ
ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรเคสอะไรรุนแรงก็
อ่า
เออ
คงจะแบบโอเคคุณปกติก็เขา
เออก็
เออ
ก็ไม่ได้ไปสอบถามประวัติอะไร
เข้าใจ
อ๋
เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อเออนะ
ค่ะแล้วในส่วนของ Sun Clara รูปโฉมใหม่นี่พี่รักเป็นยังไงบ้างคะแบบจากการที่แบบว่าเปลี่ยนจากรูปโฉมเก่าเนี่ยมารับประทานโฉมใหม่เนี่ยพี่รักรู้จากทางไหนอะ
ค่ะ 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 ก็ดูจากในหนังสือพิมพ์นะคะแล้วก็เพื่อนคนที่กินเนี่ยค่ะ
อ่า
อืม
เขาก็ยังกินอยู่ก็
อ่า เขาบอกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วเรากินประจำ
อ่า
อืม
เราก็จะทราบอยู่แล้วว่าอันนี้คือเปลี่ยนโฉมใหม่ค่ะก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
ดูจากตัวอย.ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่าคือกล่องนี้
ตอนนี้มันก็จะมีของลอกเลียนแบบเยอะ
ใช่
อ่า
เวลาพี่ซื้ออะไรพี่ก็จะค่อนข้างจะละเอียดอยู่แล้วพี่ก็จะดูใช่ใช่
ค่ะ อ่ะ คือพี่รักมีวิธีสังเกตยังไงอะคะนอกจากเลขที่อย.
พี่ก็จะดูทะเบียน
แล้วอ่า
อย. นะคะแล้วก็
อ๋อใช้เป็นอยด้านหลังนะเดี๋ยวเรา
ค่ะ ใช่ใช่
ทะเบียน
พลิกอ่า
เลขที่อย.คือตัวนี้นะคะ
อ่า
ค่ะ
หมายถึงว่า
ใช่
มันตัวเดิมใช่ไหมคะหรือยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเดิมไหมค่ะแล้วก็ดูจาก
อ่า
อ่า
สูตรของเขาแต่ว่าตัวใหม่เขาก็จะเพิ่มสูตรเข้ามาใช่ไห
อ่า อ่า
อืม
มคะ
ความเข้มข้น
ใช
ใช่ค่ะ
อืม
่นะคะอ่ะแล้วคือเราได้เปลี่ยนโฉมไปเมื่อเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
อ่า
ต้นเดือนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเราได้เปลี่ยนจากกล่องสีนี่เลยสีชมพูม่วงๆแดงๆ
อ่าอันนี้คือสูตรเดิมที่พี่รักทานอยู่ใช่ไหมคะอันเก่าอ่ะ
ค่ะ
มาเป็นตัวนี้
มาเป็นตัวนี้อ่า
อ่ะแล้วพี่รักเนี่ยยังทานตัวนี้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะตัวใหม่ออกมาพี่ก็ซื้อตัวนี้เลยเพราะว่าตัวเก่านี้
อ่า
อ๋อ
มันก็อย่างที่บริษัทเขาบอกอะค่ะก็ไม่สามารถที่ว่าจะวางขายได้แล้วก็จะ
อ่า
อืม
ต้องเป็นรุ่นใหม่ค่ะถ้าซื้อของแท้มันก็ต้องเป็นกล่อง
อืม
ใช่
นี้อยู่แล้วค่ะ
ถูกต้องมากเลยค่ะพี่
อืม
ค่ะ
รักน่ารักมากอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเขาบอกว่าอยากจะคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเทียบอย.ถ้าเทียบอย.เลขทะเบียนตัวเก่ากับตัวใหม่
อืม กับตัวใหม่ อ่า
นี่เลยนะคะเรียกอย.
ไหนไหนดูหน่อย
ให้กล้องซูมมานิดนึงนะคะและฝั่งของเชอรี่ก็คือเป็นตัวเก่านะคะคุณผู้ชมคะฝั่งของทิพย์คือตัวใหม่ให้เทียบนะคะให้เทียบคุณผู้ชมดูเลยนะคะอ่ะ13ตรงไหมทิพย์
ตัวเก่านะแต่ฝั่งทิปคือตัวใหม่ อ่า ตรง
แล้วก็ขีด 1 แล้วก็ขีด06950
ตรงค่ะ ใช่
ขีด1
ค่ะ
แล้วก็ขีด0015
ตรงกันเป๊ะเลยค่ะนะคะ
อ๋อ เลขทะเบียนตรงกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วที่พี่รักรับประทานมาเนี่ยเป็นตัวสูตรเดิมแต่ความปลอดภัยแน่นอนเลยนะคะยิ่งมาเจอโฉมใหม่นี่พี่รักยิ่งการันตีให้เราเลย
ใช่ อืม ค่ะ
ค่ะใช่
ว่าของแท้แน่นอนเลยทีนี้เนี่ยพี่รักมีคนสังเกตพี่รักไหมว่าแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาดูสาวขึ้นไหมหรือผลข้างเคียงที่เราได้เนี่ยพี่รักมีคนทักพี่รักไหมคะ
ใช่ อืม
มีเยอะมากค่ะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันอะค่ะแบบเขาจะแบบ
อ๋อ
<chuckles> ร่วงโรยไปเร็วมาก
โอ
เอ
อะไรอย่างเงี้ย้ค่ะ
ปล่อยไปตาม
อ
ใช่
ธรรมชาติเลย
ใช่ใช่ยิ่งถ้ากลับไปต่างจังหวั
<laughs>
<laughs>
ดอะค่ะก็จะยิ่งเห็นความชัดเจนมากว่าแบบ เขาไปถึงไหนแล้ว
วัยเรากับวัย
เอ
ใช่ใช่
กับ
อ
ใช่ค่ะ
วัยเพื่อนเราใช่ไหมโอ้โห
เอ
ใช่ค่ะต่าง
อ
แล้ว
กันมากๆ
อ่ะ
มีคนทักพี่รักยังไงมั่งอะคะ
เลย เขาก็บอกว่าแบบ ตัวผิวหน้าหรือว่า บุคลิกภาพของเรามันจะอ่อนกว่าวัยอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋
ค่ะค่ะรูป
อ
อ
ร่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่ะ
สัดส่วนของเราใช่ไหมคะ
น้ำหนักเราอาจจะขึ้นบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ
เออ
มันยังคงความกระชับ
บวมบวมหรืออะไรอย่างเงี้
เออ
ให้เราหรือเปล่าคะ
ยใช่ใช่ค่ะค่ะ
นะ พี่รักถามนิดนึง
สุดยอดมาก
ค่ะ
คือในฐานะพี่รักเนี่ยนะคะก็อายุเกือบจะ40แล้ว
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วในเรื่องของมดลูก
โอ
ค่ะ
นะคะมดลูกตรงเนี้ย
้ ค่ะ
คุณผู้หญิงหลายๆคนต้องบอกก่อนว่านี่คือเรื่องธรรมชาติถ้า
อืม
อืม
หากหนึ่งเราแต่งงานมีครอบครัวมีบุตรแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
มดลูกที่หนึ่งไม่เข้าอู่สองอาจจะแบบว่าไม่ฟิตกระชับ
ใช่ หย่อน
ค่ะ
ถูกไหมหย่อนยาน
ยานไปบ้างเป็นธรรมดา
ไม่ฟิตกระชับและเมื่อพี่รักเนี่ยทานตัว
อืม
Sun Clara ตัว
ค่ะ
อืม
นี้แล้วเนี่ย
เป็นยังไงใช่ไหม
พี่ได้ยังไง
อืม
อ๋ออันนี้ก็คือแบบ เป็น เหมือนเซอร์ไพรส์อะค่ะของคุณผู้ชายที่บ้านเพราะว่า
โอ
อื้ม
ก็ปกติก่อนหน้านั้นที่ปวดประจำเดือนบ่อยๆก็จะมีปัญหาเหมือนกันที่ว่า
ค่ะ
เวลานอนหรือกับเขาเนี่ยเราจะมีความรู้สึกเจ็บ
อืม เพราะมดลูกมันต่ำไงมันหย่อนคล้อยลงมันจะทำให้เวลามีเพศสัมพันธ์มันจะเจ็บใช่ค่ะ
ค่ะเจ็บ ใช่ใช่ อ่า ค่ะ ค่ะตอนหลังๆเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มีความรู้สึกเหมือนเป็นปมด้อยเหมือนกันว่าเป็นปัญหาครอบครัวนะคะว่า
อ่า อ๋อ ค่ะ
อุ๊ยแบบมันเหมือนเราใช้ชีวิตแบบมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทานตรงนี้เข้าไปอะค่ะก็เขาก็มีแซวนะคะมีพูดเหมือนกันว่า
อืม อ่า
ตัวเองที่แบบไปผ่าตัด
ช็อกโกแลตซีส
ซีสเนี่ย
เออ
ค่ะตัวเองให้หมอทำ repair มาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ย
ค่ะเราก็ถึงก็แบบเออใช่ใช่แบบเออแอบ
โอ้ยแรงอ่ะ เออ
คือแอบให้หมอทำ repair มาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ
อ่า ค่ะ
อ๋อ
ก็อยากจะบอกว่ามันได้ผลจริงอะค่ะเพราะว่า
โอ้
จากคนใกล้ตัวเราเนี่ยค่ะเขาบอกมา
ค่ะ โ
โอ้ก็
อันนี้เขายืนยันได้เลยค่ะว่าแบบเออ
ห นี่ขนาดคนใกล้ตัวเราแบบมาการันตีให้เราเลยนะก็คือ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
คุณสามีของเราใช่ไหมคะคุณผู้ชายที่บ้านก็คือแบบบอกเราเลยว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
repair มาหรือเปล่าแหมจริงๆก็เธอบอกว่าเธอไปผ่าตัดซีใช่ไหมจริงๆเธอไม่ได้ทำหรอกเธอไปทำ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ใช่พูดอย่างนี้เลย
อ๋อ
repair อุ้ยตายแล้ว
พูดอย่างนี้เลยพูดอย่างนี้เลย
หนูไม่ได้รู้จักกับไปไม่รัก
ใช่
ถ้าอย่างนี้นะคะคือในส่วนของใครที่มีปัญหาคล้ายๆกับพี่ลักษณ์เองนะคะคุณก็สามารถเข้ามานะคะสั่งจองผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Sun Clara ได้เลยนะคะแต่ขอย้ำนิดนึงในส่วนของโปรโมชั่นวันนี้เรามีมาฝากทุกท่านกันด้วย
อืม ใช่ค่ะโปรโมชั่นพิเศษมาก
โปรโมชั่นของเราใช่ค่ะโปรโมชั่นแรกนะคะ1กล่องแบบนี้พี่ลักษณ์นะคะขอโทษค่ะซื้อราคาเต็มนะคะ
ค่ะ ไม่ใช่ว่ามาออกรายการแล้วจะได้สิทธิพิเศษนะเพราะว่าพี่ลาเขาก็สั่งซื้อในราคาแบบนี้แหละราคาที่พิเศษจริงๆนะคะ
พี่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ1กล่องค่ะมันมี30แคปซูลถูกไหม
ใช่ค่ะ1กล่องนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ 30 แคปซูลนะคะ1แคปซูลมี10
ข้างใน
1แผงมี15แคปซูลก็2แผงก็30แคปซูลนี่เลย
ใช่ค่ะ 1กล่องนะคะ30แคปซูลราคาอยู่ที่ 1,100 บาทอันนี้ฟรีค่าจัดส่งค่ะ
ค่ะแล้วก็ใครที่บอกว่า1กล่องมันไม่พอหรอกทิพย์ซื้อเยอะกว่านั้นได้ไหมอ่ะ
ได้ นะคะซื้อไปเลยค่ะ3กล่องนะคะ3กล่องนี้คุณจะได้ในราคาพิเศษค่ะ3กล่องนะคะจ่ายเพียงแค่ 3,000 บาทซึ่งจากปกติแล้วจะต้องจ่าย 3,300 นะเราลดให้ค่ะเหลือ
ค่ะ ใช
3,000 บาทฟรีค่าจัดส่ง
่ มีแบบครอบคลุมทุกพื้นที่ไหมอะทิพย์แบบว่าทั้งบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
ให้ทั้งครอบครัว ให้ทั้งครอบครัวเลย5กล่อ่ง5กล่องนี้นะคะคุณจะได้ลดราคาลงไปอีกแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งจากปกติเนี่ยคุณจะต้องจ่ายนะคะประมาณ5กล่องนี้ประมาณ
<laughs> ใช
5,000 กว่าบาทนะแต่ว่าคุณเหลือเพียงแค่ 4,500 บาท
จาก 5,500 นะ
ใช่
เหลือเพียง 4,500 บาทเฉลี่ยแล้วก็ตกประมาณกล่องละ 900จะส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
4,500 บาท 900 ย้ำว่าเป็นกล่องสีส้ม
ถูกต้องกล่องสีส้มนะคะ
ย้ำค่ะ ย้ำเลยนะคะเพราะ
เป็นกล่องสีส้มที่เป็นรูปโฉมใหม่ไฉไลกว่าเดิมนะคะผลิตภัณฑ์
ใช่
Sun Clara ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงที่ได้รับการเขาเรียกว่าอะไรความนิยมมายาวนานมากด้วยนะคะและก็มียอดจำหน่ายสูงที่สุดด้วยนะคะคุณผู้หญิงซื้อใช้คุณผู้ชายซื้อให้รับรองได้เลยค่ะว่ามีคนทักว่าว้าวอย่างแน่นอนเลย
ค่ะ ถ้าเกิดคุณนะคะอยากจะให้เดินเปิดประตูไปปุ๊บมีคนทักว้าว
ก็ลองดู Sun Clara นะคะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะให้กับคุณผู้ชมหลายๆคนที่รักสุขภาพนั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนทิ้งท้ายกันเดี๋ยวเน้นย้ำในเรื่องของโปรโมชั่นอีกสักนิดนึงดีกว่าทีเพราะว่าหลายคนอาจจะฟังไม่ทันอะไรอย่างนี้เนาะราคาโปรโมชั่นของเราฮอตมากๆร้อนแรงมากๆค่ะ1กล่องนะคะมี30แคปซูลราคากล่องละ
ใช่ค่ะ
1,100 บาทเท่านั้นซื้อ3กล่องพิเศษมากๆเลยค่ะในราคาเพียง 3,000 บาทนะคะบางคนบอกว่าเอาเยอะกว่านั้นได้ไหมได้ค่ะ5กล่องโปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
5กล่องราคาเพียง 4,500 บาทนะคะจะส่งฟรีทั่วประเทศและที่สำคัญค่ะปลอดภัยค่ะรับรองเห็นผลอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะหรือว่าคุณจะสามารถโทรเข้ามาดูในส่วนของเลขทะเบียนอย.ของเราแล้วก็โทรไปเช็คได้เลยค่ะที่อย.นะคะ 1556นะคะเรากล้าท้าให้คุณพิสูจน์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆเลยที่มาให้ความรู้ดีๆนะคะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ บอกเล่าเรื่องราวดีๆแบ่งปันประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเผื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านจะได้สาวนะคะขึ้นมากกว่าเดิมด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ลักษณ์มากๆเลยนะคะ
ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วล่ะค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะใครที่อยากจะมีความสาวนะคะและที่สำคัญความสาวจะไม่ไปจากคุณหากคุณมีผลิตภัณฑ์ Sun Clara อยู่ติดบ้านค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนะคะทิปและเจอรี่แล้วก็พี่ลักษณ์เองนะคะ
ค่ะพวกเรา 3 คนค่ะ
ใช่ค่ะต้องขอจากกันไปก่อนนะคะจะเจอกันใหม่กับรายการ
Lady Wow สวัสดีค่ะ
Lady Wow สวัสดีค่ะ
เราเนี่ยออก Sun Clara มาเนี่ย
ครับ
นะเราได้รับการจดทะเบียนเนี่ยจากอย.
ครับ
เมื่อปี 2552 และในปี
อื ม
3553 เนี่ยเราแต่งตั้งบริษัทสตาร์ซันชายเป็นคนจัดจำหน่าย Sun Clara ช่วงระยะเวลาที่เราออกมาใน 552 เรายังไม่ได้ให้ใครเป็นตัวแทนจำหน่าย จนกระทั่งปี
อืม
2553 เราให้บริษัทสตาร์ซันชายเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วพอออกมาปุ๊บเนี่ยทำการตลาดปรากฏว่าของเนี่ยขายดีมาก
อ๋อ ครับ
เป็นที่ตอบรับจากผู้บริโภคเลยยืนยันว่าเป็นสินค้าที่ดีที่สุดที่เคยทานมาเพราะงั้นพอมีสินค้าเนี่ยขายดีปุ๊บมันก็เริ่มมีการเลียนแบบทำปลอม
ครับ ครับ โอ้ครับ
ขึ้นมาในตลาดค่อนข้างจะเยอะเลยเราก็ได้ทำจดหมายไปเตือนทางตัวแทนว่ามันมีสินค้าปลอมในตลาดคุณต้องเป็นคนดำเนินจัดการนะเพราะมันไม่ใช่
อืม ครับ
หน้าที่ของเราเราผลิตอย่างเดียวตัวแทนจำหน่ายก็จะต้องเป็นคนปราบปรามพอกระทบมามากปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ได้ทำการเตือนตัวแทนจำหน่ายไปหลายครั้งละหลังจากนั้นเราก็เลยตัดสินใจ
ครับ
ยกเลิกตัวแทนเมื่อวันที่1พฤษภาที่ผ่านมา
อืม อ๋อครับ
เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคเพราะตอนนี้ผู้บริโภคก็สับสนนะครับว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
เอา
อันนี้เป็นกล่องดั้งเดิมนะครับ
อ๋อนี่กล่องดั้งเดิม
กล่องดั้งเดิมซึ่งมีการเลียนแบบกันมากเลยในตลาดสังเกตดูตอนนี้ในตลาดจะเป็นกล่องนี้ทั้งหมดเลย
ครับ ถ้าว่าตอนนี้กล่องดั้งเดิมนี่ยกเลิกไปแล้ว
ยกเลิกเนื่องจากว่ามีการปลอมแปลงเยอะเราเลย
ครับ
คำนึงถึงความปลอดภัยผู้บริโภคเราลงทุนใหม่เปลี่ยนกล่องใหม่ซึ่งปลอมยากกว่าเดิม
พีเน่แม็กซิมคืออะไร
พีเน่แม็กซิมอาหารเสริมเพิ่มความมั่นใจสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ
แล้วพีเน่แม็กซิมดียังไง
จ้าตัวเอง
ตัวเองไหน
ครับเดี๋ยวพี่โทรไปใหม่
ตัวเองไหน ตัวเองไหนอะตัวเองไหนอะ
บายค่ะ ยุ่งเลยวะ
เมื่อคืนน่ะ
คนนั่นแหละ ไอ้วันที่มึงอะให้พีเน่แม็กซิม
เออ
โอ้เฮ้ย สุดยอด
เด็ดอะ
เด็ด พีเน่แม็กซิมเต็มแม็กไม่หมดแม็ก